คุณกำลังเข้าสู่ มนตราแห่งรัตติกาล พื้นที่แห่งความสงบ ความรัก ความศรัทธา และพลังแห่งจิตวิญญาณ บทบรรยายต่อไปนี้เป็นถ้อยคำที่ข้าพเจ้าได้จากการสัมผัสรับรู้ แห่งดวงจิตของตัวข้าพเจ้าเอง และข้าพเจ้าได้เอาถ้อยคำเหล่านั้น มาขยายเรียบเรียง เป็นบทความในการบรรยาย ทุกการบรรยายคือการส่งผ่าน สิ่งที่ข้าพเจ้าสัมผัสรับรู้มา หากถ้อยคำเหล่านี้มีประโยชน์ต่อใจท่าน ขอให้ท่านเก็บมันไว้เป็นพลังกำลังใจ เป็นแรงศรัทธา และเป็นเครื่องเตือนใจ ในทางแห่งจิตวิญญาณ และการก้าวเดินต่อไปค่ะ และนี่คือถ้อยคำที่ข้าพเจ้าสัมผัสรับรู้มา รักแท้ไม่มีวันลืม ถ้ารักที่ผูกพันด้วยใจมั่นคง จะกี่สิบปีหรือกี่ภพชาติ มันก็จะไม่มีวันลืม การรอคอยที่แสนนาน ความรักบางครั้งไม่ใช่เรื่องของกาลเวลา ไม่ใช่เรื่องของวินาที ชั่วโมง หรือวันเดือนปี บางครั้งความรักเกิดจากความผูกพันของหัวใจ และหัวใจนั้นไม่อาจลืมคนที่เคยเข้าไปอยู่ในทุกเสี้ยวของชีวิต ถ้าความรักนั้นถูกผูกพันด้วยใจ หรือกี่ภพชาติ มันก็จะไม่มีวันจางหายไป หัวใจจะยังจดจำทุกรอยยิ้ม ทุกสัมผัส ทุกคำพูดที่เคยเอ่ย เหมือนกับว่าทุกความทรงจำเหล่านั้น ยังคงอยู่กับเราเสมอ การรอคอยบางครั้งอาจยาวนาน ยาวนานจนเรารู้สึกว่าความหวังใกล้จะสลาย แต่หัวใจที่รักจริง ยังคงรอ รอด้วยความอดทน รอด้วยความศรัทธา และรอด้วยความมั่นใจ ว่าช่วงเวลาที่จะได้พบกันนั้น จะมาถึง ความรักแบบนี้ไม่ต้องการการเร่งรีบ ไม่ต้องการการบังคับ เพราะความรักที่แท้จริงเกิดจากความเข้าใจ และความผูกพัน เกิดจากหัวใจที่ยอมอดทน และความรักที่พร้อมจะยืนเคียงข้าง แม้นเวลาจะล่วงเลยไปนานเท่าใด บางครั้งการรอคอยก็เหมือนการเดินทาง เดินทางผ่านความเงียบ ผ่านความคิดถึง ผ่านความทรงจำ และความหวัง ทุกวินาทีที่ผ่านไป คือการบ่มเพาะหัวใจ คือการเตรียมพร้อมให้เราเต็มใจ และพร้อมที่จะรับความรักนั้น เมื่อถึงเวลา ในที่สุด เมื่อความรักที่ผูกพันด้วยใจได้กลับมาพบกัน ไม่ว่าจะผ่านกี่สิบปี หรือกี่ภพชาติ หัวใจจะยังคงเต้นแรงด้วยความรู้สึกเดิม ความทรงจำจะผสานกับปัจจุบัน และทุกสิ่งที่รอคอย ก็จะงดงามและสมบูรณ์ เพราะหัวใจที่รักจริงไม่เคยลืม และการรอคอยที่แสนนานก็ไม่เคยสูญเปล่า